ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าคลิปใน TikTok เนี่ยนะครับอันไหนเป็นเรื่องจริงหรืออันไหนเป็นเรื่องหลอกนะครับในเรื่องของการทดลองและ challenge นะครับวันนี้นะครับผมเลยมีคอนเทนต์ที่จะจัด4อันดับการทดลองและ
Okay.
challenge ใน TikTok ที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับจะเป็นยังไงไปดูกัน ตอนนี้ครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะทำแล้วนะครับเอ๊ะเหมือนขาดอะไรไปอ๋อ โอเคครับตอนนี้ชุดพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู4อันดับการทดลองกันเลยครับ
Okay.
โอเคครับเรามาดูอันดับที่1กันเลยนะครับอันนี้บอกเลยว่าผมเห็นใน
Okay.
TikTok เยอะมากก็คือวิธีก็คือนะครับผมเห็นว่าเขาเนี่ยจะเอาขวดแก้วนะครับแล้วเขาเนี่ยจะหาวิธีที่สามารถยัดไข่ต้มเข้าไปได้นะครับโดยการจุดไฟนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ครับทำจะจุดไฟนะครับ ครับแล้วเราใส่ไข่ต้มลงไปครับ นี่ครับนะแปลว่าการทดลองนี้ได้ผลนะครับก็คือพอเราจุดไฟลงไปเนี่ยไข่ต้มที่มีขนาดเล็กกว่านะครับสามารถเข้าไปได้นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการทดลองที่2กันเลยครับนี่ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในอันดับที่2นะครับอันดับที่2นี่หลายคนเห็นอุปกรณ์เนี่ยก็คงจะคิดว่าง่ายนะครับแต่ผมบอกเลยว่า
Okay.
challenge นี้ใน TikTok เนี่ยนะครับบอกว่าหลายๆคนพลาดนะครับเพราะว่ามันต้องเราจะต้องปล่อยนะครับลูกบาสนะครับให้ไปกับขวดน้ำนะครับแล้วเราจะต้องจับขวดน้ำให้ได้ครับอ่ะมาดูกัน มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหม วิธีวางมือเขาบอกว่าให้จับข้างๆ โอเคครับเราจะมาปล่อยพร้อมกันครับ1 2 3 <laughs> โอเคครับมาดูกันครับบอกเลยนะครับยากมากครับโอ้ยทำไปกี่รอบแล้วเนี่ย โอเคครับ1 2
I am the one, the way your son don't need a gun to get.
เรียบร้อยครับทุกคนครับผมทำเกือบ10รอบนะครับสำหรับ challenge นี้ใครที่บอกว่าง่ายลองไปทำดูนะครับมันยากจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่3กันเลยครับ
Okay.
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในอันดับที่3นะครับต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้โชว์นะครับทำยังไงนะครับเนื่องจากอันนี้มันใช้เวลาค่อนข้างนานเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับวิธีก็คือเราไปหาสกอตเทปมานะครับมาแปะนะครับให้เป็นคล้ายๆตาราง
Okay.
XO นะครับแล้วก็หาของแหลมๆนะครับมาจิ้มนะครับในคลิป TikTok แล้วก็โลก YouTube หรือโลกออนไลน์นะครับเขาบอกว่าพอจิ้มแล้วเนี่ยน้ำมันจะไหลออกมาเรื่อยๆแล้วจะมีลักษณะคล้ายเป็นน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับผมก็ไม่รู้มันจะสำเร็จไหมนะครับทุกคนมาดูกัน โอเคนะครับ3 2 1 โอเคครับ โอเคครับ ความจริงแล้วมันไม่ใช่น้ำแข็งนะครับ มันเป็นน้ำที่ไหลเร็วนะครับ พอมันไหลคงที่เนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นแบบไม่ขยับนะครับ แล้วมันก็จะคล้ายน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่
Okay.
4 อันดับสุดท้ายนะครับ ว่าจะเจ๋งแค่ไหนกันครับ โอเคนะครับ มาดูอันดับสุดท้ายนะครับ คืออันดับที่ 4 นะครับ อันนี้ผมเห็นใน TikTok เยอะที่สุดเลยครับ ก็คือเขาบอกว่าเมื่อเราทำสิ่งต่างๆที่อยู่ในการทดลองเนี่ย
Okay.
มันจะดูดน้ำขึ้นมาเองได้นะครับ โดยมีวัตถุดิบก็คือมีอุปกรณ์นะครับ <laughs> ไม่ใช่วัตถุดิบ ก็คือที่จุดไฟนะครับ เทียนไข ถาดรอง ขวดแก้วนะครับ น้ำ แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็สีผสมอาหารเพื่อความสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับ
Okay.
ก่อนอื่นนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตวางนะครับ เขาบอกว่าให้เรานะครับตั้งเทียนให้ได้ก่อน
Okay.
เดี๋ยวเรามาลองตั้งเทียนกัน ต้องใช้เวลาสักพักนะครับ
Okay.
ต้องให้มันตั้งแบบแน่นๆ
1 minute 37 seconds later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ตั้งเทียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเอาน้ำผสมสีนะครับ ผมเลือกเป็นสีเขียวนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการดูว่ามันจะดูดจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเทครับ โอเคครับ เราเทประมาณนี้พอนะครับ ต่อมาครับ เรานำขวดใสเนี่ยนะครับ มาคั่วแอลกอฮอล์ครับ นี่นะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมคั่วแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมจะจุดไฟที่เทียนนะครับ โอเคครับ มาดูกันนะครับว่า จะดูดน้ำจริงไหมครับเอามาดูกัน แต่เรารอให้เทียนเราคงที่สักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันดูดขึ้นมาจริงครับ นี่นะครับ เราจะเห็นว่าน้ำมันดูดขึ้นมาจริงๆนะครับ
Okay.
อันนี้ก็บอกเลยว่ามันเกิดจากแรงดันนะครับ นี่ครับ นี่ โอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ4อันดับ challenge และการทดลองใน TikTok ที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังหาคลิปลง TikTok หรือ YouTube ก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ ถ้าใครอยากให้มี
Okay.
EP 2 ก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ
Okay.
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง I am Zag แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube Facebook IG ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ